สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ มาค่ะได้เวลาเข้าครัวกันอีกแล้ว เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดกะหล่ำปี ใส่วุ้นเส้นนะคะกะหล่ำปีก็หั่นแล้วก็มีแครอทแล้วก็มีไข่ไก่2ฟอง วุ้นเส้นอันนี้นะคะ แช่น้ำให้นิ่มนะคะ ใช้วุ้นเส้นห่อเดียวนะคะ วันนี้นำมาผัดกับกะหล่ำปีใส่ไข่ อันนี้ก็เป็นกระเทียมสับนะคะ มีต้นหอมแล้วก็มีมะเขือเทศด้วย นี่นะคะ เครื่องครบแล้วเราก็ไปทำการผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไป สมพรใช้น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลยจ้า เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ผัดกินเล่นกินกับข้าวก็ได้ ผัดวุ้นเส้นใส่กะหล่ำปีใส่ไข่นะคะ เจียวกระเทียมให้หอมจ้า กระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไป ผัดง่ายๆวันนี้ไม่ใส่พริกนะคะ ผัดจืด ใส่ไข่ที่เราตีไว้แล้วนะคะ 2ฟอง เทไข่ใส่ลงไปเลยจ้า รอให้ไข่เซ็ตตัวนะคะ เราก็ค่อยๆขยี้ไข่ เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เมนูง่ายเมนูอร่อยๆจ้า ไข่เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่กะหล่ำปีที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ วุ้นเส้นเราเอามาแช่น้ำก่อน ให้วุ้นเส้นนิ่มนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ เราก็จะมา ปรุงรสกันนะคะ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยเหยาะๆลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายใส่ลงไป1ช้อน ผัดให้เข้ากันนะคะ ใครชอบความเข้ม ก็สามารถเติมซีอิ๊วดำลงไปได้นะคะ ขยี้ขยี้ให้เข้ากันนะคะ เราก็ผัดเรื่อยๆนะคะ ให้กะหล่ำปีนิ่ม ปรุงรสตามความชอบเลยนะคะ สมพรก็จะชอบรสเค็มนิดนึง หวานหน่อยนึงนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่กะหล่ำปี อันนี้เราจะเหยาะซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มสีสัน นี่เลยออกดำเลยนะคะเพื่อนๆ ดำไปนิดนึงนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยจ้า ใส่ต้นหอมแล้วก็มะเขือเทศลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากัน กะหล่ำปีนิ่มนะคะ วุ้นเส้นก็สุกแล้วนะคะ หอมๆ อร่อยๆจ้าวันนี้ นี่จ้า เราก็ได้ผัด จืดแบบอร่อยๆนะคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ กะหล่ำปี กะหล่ำปีก็จะมีความกรุบกรอบนะคะ เราก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลย เสร็จแล้วนะคะ ทานเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ได้นะคะ ไปเลยจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ กำลังร้อนๆเลยนะคะ กินเล่นก็ได้ กินเล่นนะคะ ก็สามารถใส่พริก ปรุงรสนะคะ เหมือนผัดไทยเลย แต่เป็นเส้นวุ้นเส้นนะคะ ง่ายๆ อร่อยๆจ้า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ครัวสมพรนำมาฝาก เพื่อนๆนะคะ ชอบกันไหมเอ่ย ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ไปค่ะ มาทานด้วยกัน วุ้นเส้น เส้นนุ่มๆ อร่อยๆจ้า เมนูหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ฝากช่องสมพรเมธีสกุลกาญจน์ด้วยนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ